ครับ สวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official อีกครั้งหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ FC พ่อแม่พี่น้องเฮาสุผู้สุคนที่กำลังติดตามรับชมครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สำหรับอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮากับพักไป 2 มื้อ เดินทางไปทัวร์ทางชลบุรี ระยอง กรุงเทพฯ มาแล้ว 3 วัน แล้วก็พัก 2 วัน วันนี้ก็คิวทำการแสดงที่อำเภอขุขันธ์นะครับ ณ วัดบกจันทนคร วัดบกจันทนคร เป็นงานฉลองหอระฆังนะครับพี่น้อง โอ้ หอระฆัง พุ้นล่ะ วัดอยู่ทางใน แต่วันนี้เวทีของเราตั้งอยู่ข้างนอกนะครับ ตั้งอยู่ทุ่งนาพี่น้อง สถานที่กว้างมาก กว้างจนสุดลูกหูลูกตาพุ้นล่ะ จุคนได้เป็นแสนนะครับ ถ้าเกิดว่ามาอยู่งานหน้างานนี้เต็มนี่ คนเป็นแสนพุ้นล่ะจั่งสิเต็มเนาะ วัดบกจันทนคร ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 11 เมษา ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มามอบความสุขความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮา ครับ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ บ่มีฝน บ่มีฟ้าเนาะ สวัสดีครับป๋า
ครับผม สวัสดีครับ
พากันมาฮอดแต่มื้อใด มื้อวานบ่
เมื่อวานนี่ครับผม ประมาณสัก
แสดงว่าเมื่อคืนนี่มีฮอยฝนตกอยู่ดีนี่เนาะ
ตกอยู่หน่อย
อ๋อ ตกอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะอากาศบ่ฮ้อนนะครับ มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับ
กว้างขวางดี
วัดบกจันทนครนะครับพี่น้อง สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรามาถึงเรียบร้อยนะครับ พร้อมทำการแสดงมื้อนี้ สำหรับทีมงานรถบัสของเฮาก็มาช้ากว่าหมู่มื้อนี้ เพราะว่ารถบัสอีกคันหนึ่งก็ปั๊มลมเสียนะครับ มาบ่ได้นำหมู่ ได้มารถบัสสองคันก็ได้ถ่อนใส่กันมาครับ ทีมงานแดนเซอร์ ทีมงานน้องๆ ศิลปินหมอลำ ใครที่มากับรถบัสก็ต้องขยับมานั่งรถอาจารย์นักดนตรีหมดนะครับ แม้กระทั่งครูปอ <laughs> แล้วก็ทีมงานก็ได้ถ่อนมาใส่กันเบิด เพราะว่ารถบัสอีกคันหนึ่งจอดเสียอยู่โดมครับพี่น้อง ปั๊มลมเสียนะครับ แต่มันซื้อรถมาซ่อมครับป๋าอำนาจ พอๆ กันกับรถพ่อพญารถซื้อมาซ่อม เนี่ยฮะ ถึงแล้วนะครับ หน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ อำเภอขุขันธ์ แถวนี้ ละแวกอำเภอขุขันธ์ อำเภอที่มันอยู่ใกล้กันมีอะไรบ้าง อำเภอพยุห์วะ อำเภอเมืองศรีสะเกษ เอามาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มื้อนี้ เริ่มเทศกาลสงกรานต์เป็นวันแรกนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเข้าเทศกาลสงกรานต์ สำหรับ ฤดูดับความร้อนเล่นน้ำดับความร้อนกันนะครับ สำหรับท่านที่ ยังบ่ทันได้หยุดงาน บางคนก็อาจจะยังทำงานอยู่นะครับ กว่าจะเดินทางมาถึง ภูมิลำเนา กว่าจะเดินทางมาถึง บ้านเกิดเมืองนอน ก็คือสิแม่นวันที่ 11 12 บางคนก็จั่งสิได้ออกเดินทางมื้อแลง บางคนก็อาจสิเดินทางมื้ออื่น นะครับ บางท่านก็อาจจะเดินทาง วันที่ 11 แล้วแต่งานนะครับ จั่งใดก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางกลับภูมิลำเนา เดินทางกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ กลับไปเยี่ยมญาติพี่น้อง กลับไปเยี่ยมครอบครัว เอาของฝากของต้อนไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้องเฮา โดยความปลอดภัย เดินทาง ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะครับ วันนี้ ทางอำเภอขุขันธ์พี่น้องมาชมหมอลำวงใหญ่ หมอลำเพลินน้องใหม่ หมอลำปีแรกนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มาทำการแสดงอยู่ นี่ล่ะ นะครับ ทุกระบบก็มาถึงหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ รอเวลาอย่างเดียว ตอนนี้เวทีของเฮาก็มาถึงแต่หมู่บ้านแล้ว ก็ตั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับพี่ๆทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็ ขึ้นระบบหมดแล้วนะครับ ไฟแสงสีเสียงขึ้นเบิดแล้วพี่น้อง กำลังเอาคานไฟตัวสุดท้ายขึ้น สำหรับเต็นท์ของศิลปิน ผู้รับเหมาของเราก็ ตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผู้รับเหมา ตั้งเต็นท์ตั้งหยังเสร็จเรียบร้อยเบิดแล้ว สำหรับศิลปินก็รอแต่เวลานะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามากัน ผู้อยู่ใกล้ก็ พักอยู่ตามรีสอร์ทก็มี เอามาแล้วนะครับหนึ่งคนคือก้องน้อยร้อยลีลา ก้องสมุทร สวัสดีครับ น้องก้อง ก้องสมุทรสวัสดีครับ คือได้มาก่อนหมู่ คือได้มาฮอดก่อนหมู่
ย่านรถมันติดครับ
ย่านรถติด
ก็เลยแบบออกมาก่อน
เอาถ้ารถบ่ติดสิมาจั่งใด
ฮะ
ถ้ารถบ่ติดสิมาจั่งใดเอา
น้ำมุดดินนะครับ
รถมันก็ต้องติดสิมาน่ะ
ใช่ไง ผมเลยรีบมาก่อนว่าเขาเจ้ากลับบ้านเยอะ
บ่ เว้าถึงว่าถ้ารถสตาร์ทบ่ติดน่ะสิมาจั่งใด <laughs> พ่อมาส่งบ่
แม่นครับ มาคือเก่าละ มางานเนาะ
อ๋อ แล้วพ่อกลับแล้วบ่
ยังครับ ก็นอนพักอยู่
ลาวสิมาลำนำบ่เที่ยวนี้
บ่ มานี่สิมาส่งแล้วก็เมือ
มาส่งแล้วก็เมือ
แม่น
มื้อนี้ก็สิเมือเลยแม่นบ่
แม่นครับ
จักกิโลเนี่ยมาฮอดศรีสะเกษ
ก็ ประมาณ อิหยังนะพ่อ
จักกิโลจากบ้านก้องมาฮอดศรีสะเกษนี่ ใกล้กว่าไปสารคามบ่ น่าจะใกล้กว่าเนาะ
ถ้าสระแก้วไปบุรีรัมย์ก็ 200 250 60 โล
สระแก้วบุรีรัมย์
แต่นี่มันความสุรินทร์มานำมันก็น่าจะเกือบ
300
ผมว่าน่า 300
300 โอ้ ไกลพอสมควรอยู่นะ พ่อไปโดมบ่ หรือว่าไกลกว่า
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น
ไกลกว่า
ก็เท่าๆ กัน
ถ้าไปโดมเท่าไหร่
ถ้าไปโดมก็ 340 350
350
ประมาณนะครับ ที่ว่ากะๆ เอานะครับ
ก็แสดงว่าอยู่นี่ก็สิใกล้กว่าโดมจักหน่อยหนึ่งเนาะ
น่าจะพอกระเทิน
มาฮอดแต่จักโมงซั่นน่ะ
ฮอดแต่เกือบเที่ยงพุ้นล่ะครับ
เกือบเที่ยง
มาฮอดนี่ก็
โทรมาถามไง มาดูเต็นท์เขาว่า
อยู่สระแก้วฝนตกบ่เมื่อคืน
ตกครับ
โอ้ ตก แสดงว่าเมื่อวานนี้ตกทั่วประเทศ
ขามาก็ตก
ให้กูคุยกับเขาแน่
ช่วงผ่านเขาตะกูมานี่ก็ตก
แสดงว่ามื้อวานนี่ตกทั่วประเทศเนาะ
แม่น
อยู่โดมตกอย่างแฮงเลยเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่
เต็นท์น่ะ กูกางให้แล้วเด้อเต็นท์ดำน่ะล่ะ
ครับ
กางไปซะก่อน
พายุฤดูร้อนก็ว่าเนี่ย
โอ้ย
พายุฤดูฝน
ก็เลยหลงโจ้ยไปด้วย
กะถืกอยู่ได้ล่ะ พายุฤดูฝน
หลงโจ้ย
ก็ฤดูฝนไงพ่อ
พายุฤดูฝน <laughs> มาถึงแล้วนะครับ ศิลปินก้องน้อยร้อยลีลามาถึงก่อนเพื่อนเลยวันนี้
อีโมแล้วเรียบร้อย
ดีแล้วที่บ่ไปโดมน่ะ ถ้าไปโดมบ่มีหม่องนั่งมา รถเสียคันหนึ่ง
เจ้
รถบัสเสียคันหนึ่ง มาแค่สองคันหนึ่งนี่มื้อนี่ ครูปอได้ถอนใส่กันเบิดเลยมื้อนี้
โอเค ตื่นมาจังได๋
รถคันของครูปอน่ะบ่ได้มาเด้เนี่ย ยังจอดซ่อมอยู่โดมพุ้นน่ะ
แล้วซ่อมแล้วมื้อใดนะครับ
บ่ทันฮู้ เขาว่าสิซ่อมแล้วมื้อนี้ แต่ว่ามันบ่แล้ว ว่าสิแล้วแต่เช้ามาฮอดบ่ายแล้วก็บ่แล้ว บ่ายว่าสิแล้ว ค่ำก็ยังสิบ่แล้วอยู่นี่นะ ยังว่างึดหลายอยู่
อีโมแบกมาต่อ
ได้ถอนใส่กันมาเลย ครูปอบ่มีฮอดหม่องนั่ง นั่งข้างโซเฟอร์มา <laughs> นั่งเกาะอันละ นั่งเกาะราวนั่นมา
อ๋อ ผมก็จะจังซั่นล่ะ แล้วไป
ซื้อรถมาซ่อมคักไงวะ เอามาถึงแล้วนะครับ พี่น้องเฮา มื้อแลงผู้ใดที่อยู่ใกล้เขตอำเภอขุขันธ์นะครับ มาชมสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สอดแจ้งนะครับ พี่น้อง งานมื้อนี้ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้นำพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ